เมื่อวันเสาร์ครับเขามีการแข่งขันการเพาะกาย แล้วก็งัดข้อชิงชนะเลิศเพิ่งเกิดได้ยินเหมือนกัน Lacthford Classic 2014 ครับ วันนี้แน่นอนแหมชนะกันไปแล้ว เราก็ขอเอาทั้ง 3 คนที่ได้รับรางวัลเนี่ย มาดูในรายการกันเลยจะ perfect ขนาดไหนอ่ะไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่ไงฮะทั้ง3ตำแหน่งสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโห
แนะนำตัวกันก่อนไหม
แนะนำ
มาทำไม
มี
ตัวเลยดี
บ่อย
นางสาวไทยแล้วก็มี
กว่า
ๆมาทำไม หัวแอรี่ทำไมแอรี่ไม่ให้เงินเหรอครับช่วงนี้ถึงต้องมาตะเวนออกทีวี
ทำไมเหรอ
ก็ประมาณตอนนี้ประมาณ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
โอเคครับ ก็2-3 เดือนนี้มารายการนี้ประมาณ3 ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้ว
พี่ยังไม่เคย
ไม่มีรายการอื่นเขาให้ออกต้องมาแต่รายการนี้เหรอฮะ
ก็รักรายการนี้ครับผม
อ๋อเอาพิธีกรคนนี้ไปเป็นเมียสิฮะจะได้รักมากขึ้น
รักมดดำหรือเปล่า
อ๋อเหรอครับ
มาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะ
แนะนำตัวกันก่อนเนาะ
ครับ สวัสดีครับ อั๋นวริศ เลิศจารุวงศ์ครับผม
คุณอั๋น
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้เป็นนายแบบแล้วก็เป็นศิลปินค่ายโมโนมิวสิกครับ
นี่เป็นนักร้องด้วยของโมโน
เป็นศิลปินแล้ว
แล้วตำแหน่งที่ได้รับล่ะคะ
แชมป์โมเดลรุ่นสูงครับผม
นะฮะไม่มี
รุ่นเลยนะรุ่น
รุ่น
รุ่นเขาจะมี
สูง
อะไรสูง
รุ่นสูงเกิน
อ๋อ
175 กับ 275 ครับ
เนี่ยรูปร่างเขาสูงไงสูง
อ๋อ ไม่มีเพลงร้องเหรอต้องไปประกวดไหนเพราะกาย
ก็ทำสองอย่างด้วยกันครับ
อ๋อ
ค่ะ
นะคุณอั๋นนะ
โอเค
ท่านต่อไปค่ะ
ต่อไปค่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมอุ้ยปรินทร์สาราทองนะครับ
ค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
การแข่งขันปัจจุบันเป็นผู้สอนออกกำลังกายส่วนบุคคล
อ๋อเป็น personal
ส่วนบุคคลเลย
trainer
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วตำแหน่งที่ได้รับล่ะคะ
ล่าสุดชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่น Body Classic แล้วก็ตำแหน่งชนะเลิศรุ่น Champ of Champ ครับ
พี่เวลาพี่สวัสดีเนี่ยมันเอามือติดกันไหมไหนลองสวัสดีอันนี้
มันติดกล้ามไหม กล้ามปูเขาเรียกกล้าม
อยากจะเห็นจริงๆเวลาสวัสดีมันเป็นยังไงนี่ไง
ก็ติดหน่อยนึง
มันติด
ไม่แล้วเวลาสวัสดีก็มีเบ่งขึ้นมาเนาะ
แล้วมีเสื้อใส่ไหมไซส์พี่อะ
ไม่
ใส่เสื้อไซส์อะไรอ่ะ
ก็ใส่เสื้อไซส์ปกติครับ
หรอ
นี่อยากจะบอกว่าเวลาพี่เขาก้มทีนะเนินนมมันชนคางเลยนะเนี่ย
ไหนพี่ลองสวัสดีอีกทีสิ เนี่ยจริงๆ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม จริงๆด้วย
ของเราไม่
มันเหมือน
<laughs> มาดามสวัสดีนี่ไม่ถึงเนาะ
พี่ ถามจริงๆเพาะกายขนาดเนี้ย อวัยวะเพศมันเล็กลงไหม
อุ้ยตายแล้วมดดำให้พี่กลับก่อน
ถามอะไรอีกแล้ว
ส่วนใหญ่ปกติที่มาเล่นเพราะว่ามันอยากให้เล็กลงมากกว่าครับ
โถอย่าพูดเลยอ่ะอีกตอนหนึ่งตายพี่ตั๊กตกใจหมดแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ไม่ได้ตกใจหรอกแต่ไม่รู้จะต่อไง
ชัยวัฒน์สิงขาครับชื่อเล่น
ค่ะ
อะไรนะ
ชื่อโอครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ครับ ก็เป็น
โอ้ไหนโอ้
ผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลครับ
อุ้ย
อ๋อเป็น personal trainer
รุ่นพี่เหมือนกัน
แล้วตำแหน่งที่ได้รับ
ทั้งนั้นเลยตำแหน่ง
รองชนะเลิศครับรองจากพี่อุ้ย
ค่ะ อ๋
รุ่นบอดี้คลาสสิก-170ครับ
อ
ครับผมแล้วก็ได้ที่4
ค่ะ
Champ of Champ
โอ
เขาบอก
รองจาก
้
แต่ละ
พี่อุ้ย
แต่ละคนใช่ไหมสมัยก่อนไม่อย่างนี้เนาะ
คนเนี่ย แต่ละคนพี่จ๋า เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าที่ออกกำลังกายกันเนี่ยเพราะเมื่อก่อนอ้วน แล้วก็ต้องการจะลดความอ้วนเริ่มจากอันก่อนเลย
ครับ
เมื่อก่อนอันอ้วนเหรอ
ขนาดไหน
พี่มาเจอเขาผอมแล้วเนาะ
ก็ผมเล่นตั้งแต่ม.4 เลย
เออ
ตอนแรกคือชอบเพราะว่าชอบดูพวกกีฬาต่อยมวยมวยปั้มแล้วก็เห็นว่าเอ้ยหุ่นเขาดีมากแล้วแบบว่า
เล่นมาตลอด
ใช่เลยอยากเล่นก็มีแต่มีช่วงบวมช่วงหนึ่ง
นี่ไง
ใช่ช่วงนั้นคือแบบว่าเพิ่งเรียนจบแล้วแบบกินเยอะ
อืม
ก็ยังไม่น่าเกลียด
ยังไม่น่าเกลียด
ก็ยังไม่น่าเกลียดแต่รูปนี่อันนี้
ใช่อันซ้ายนี่ประมาณ3 เดือนแล้วก็3 เดือนหลังก็จะเป็นอันขวา
เลอฮะ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
แสดงว่ากำลังจะบอกว่ารูปร่างคนนี่มันฟิตได้นะมดดำ
ใช่ครับ
จริง
ทำได้
ปั้น
ใช่
หมดเลย
ได้
ครับอยู่ที่กำลังใจแล้วความสม่ำเสมอด้วยพี่
อ่าน train ให้หน่อยสิฮัท ต้องอยู่กำลังใจอ่านต้องมา train ให้พี่ที่บ้านแล้ว ฉันขออนุญาตเมียเธอแล้วได้
เออ
อ่าครับผม
รับเทรนไหมคะ
ไม่
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับครับ
ยังไม่ได้รับไม่งั้น
ครับเพราะว่าขอดูแล
อ๋อเหรอ
เผื่อคนอื่น
ตัวเองก่อนแล้วก็ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนครับ
แสดงว่าถ้าสมมติคุณหยุดเล่นมันจะบวมอะ
ไม่ก็ไม่
เออถามจริง
อาจคือมันอยู่ที่การกินเลยครับ
บางคนเขาบอกว่าเนี่ยคุณด้วยความที่คุณไปอัดเวย์อัดอะไรเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยพี่ตั๊กจ๋าเวลามันหยุดปุ๊บมันจะเละมัน
จริงไหม
จะบวมๆจริงไหมน้อง
ไม่ครับเพราะคนปกติยังไม่บวมเลยแต่คนเล่นกล้ามมันก็ไม่จะไม่บวมครับเหมือนความเชื่อที่แบบว่าเขาบอกอะไรแก่แล้วกล้าม ถ้าไม่เล่นก็จะเหี่ยว
ของพี่เท่าไหร่แล้วอายุขอโทษ
อืม
35ครับ
35ตอนนี้คือกินเวย์ไหม
ก็ทานครับ
ต้องทานบ้างอะไรที่จำเป็นดิฉันเคยถ่ายละครกับคุณป้องณวัฒน์เห็นเขากินไข่ต้ม
อ๋อ อืม
8 ฟอง
ใช่ไหม
ตกใจแป๊บ
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
หนึ่งเออจริงไหม
วันหนึ่งคุณกินอะไรบ้างวันหนึ่งคุณกินอะไรบ้าง
สิ่งที่จำเป็นก็คือการคำนวณจำนวนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่เราต้องทาน
เหรอฮะ
โอ้ตายแล้ว
ต่อวัน
แล้วกินไข่แดงด้วยไหมฮะ
ค่ะ
ไข่แดงก็ต้องทานบ้างครับเพราะมีประโยชน์เหมือนกันครับ
ต้องทานบ้างแล้วมันช่วยอะไรคะ
ไข่แดงนี่จะเป็นแหล่งของวิตามิน บีนะครับแล้วก็ไขมันที่ดีแล้วก็สารอาหารพวกโคลีนอะไรพวกนี้
โอ้มันจะมีพวก
ครับ
อือฮึ
โปรตีนด้วยเออแล้วทาง
อีกท่านหนึ่ง
ค่ะทางนั้นเป็นไงคะ
ครับ
เมื่อก่อนอ้วน
อ้วนนะครับเมื่อ
อ้วน
กี่
ก่อนอ้วน
ไหนเดี๋ยว
กิโล
นี่ไง
ดูนี่ไง
ได้คะ
อ่า
อุ้ยพีชอตัวกลม
เหมือนรูปซ้ายนะผม83กิโลผมใช้เวลา 4 เดือน
นี่ 83เหรอ
83
ปี 2011ครับแล้วก็มา
สี่
รายการของ Lacthford นะครับ
ใช้เวลากี่เดือนฮะ
4 เดือนเองเหรอคะ
4 เดือนนะครับ
อ๋อเพิ่ง4
4
เดี๋ยว
เดือน
เดือนเหรอ
นะภายใน 4 เดือนนี่ทำอะไรบ้างอะคะ
ฮะ
ก็ทานครับมันอยู่ที่การทานแล้วก็การออกกำลังกายที่
ใช่
วันหนึ่งต้องออกกี่ชั่วโมงอะคะ
ถูกต้อง ผมออกประมาณวันหนึ่งผมจะมาช่วงที่ผมทำนะผมตอนนั้นความรู้หรือว่าประสบการณ์ยังน้อยอยู่ผม
ค่ะ
อืม
จะ เน้นหนักไปในเรื่อง cardio มากกว่า
อือหือ
cardio
ครับคือการ
ก็คือ cardio ก็คือการวิ่งการ burn
ผมจะวิ่งสลับเดินใช่ครับ
วิ่งสลับ
อ๋อ
ค่ะ
เดิน
เราจะเน้นมากหน่อยเป็นพิเศษ
ค่ะ
4 เดือนเองเหรอ
อ๋อ
ครับผมใช้เวลา 4เดือน
เนี่ยเหรอโอ้โห
ส่วนไหนที่มันเอาออกยากแล้วมันทำยาก
ครับ
พุง
ฟิตยากที่สุดคะสำหรับทุกท่าน
ถ้าถามผมในการบริหารกล้ามเนื้อผมคิดว่า low upper ไอช่วงขาครับ
ยากจะ เอาลงใช่ไหมฮะจะเอาลงยากให้มันเป็นกล้าม
lower body ช่วงสร้างครับ
สร้างยาก
ผมว่าเป็นมัดเนื้อที่ยากที่สุดนะ
นะคะ
ใช่
เนี่ยเอางี้
จริงหรือเปล่า
และเหนื่อยมาก
อย่างนั้นอาจจะใหญ่ไปอย่างเงี้ยกว่าจะได้หุ่นอย่างเงี้ยตรงไหนที่ยากที่สุดสำหรับคุณ
โอ้
เออผม
เอว
มันอันนี้มันแล้วแต่ว่าสรีระของแต่ละคนด้วยแต่ผมว่าถ้าคิดจะเริ่มอ่ะมันแบบมันไม่ยากหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
อืม ไม่ยากหรอกทำได้นะคะ
เหรอ
อืม
ใช่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ้าวจะแข่งอะไรต่อไปอีกฮะทั้งสามท่าน มีอะไรที่จะต้องไปแข่งอีกไหม
ของผมรายการต่อไปก็จะเป็น Mr. Thailand ประมาณเดือนเมษายนนะครับที่พัทยา
อ๋อเร็วๆนี้ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้
ค่ะ
อันน่ะ
ล่ะคะ
ก่อนก็เดี๋ยวจะตอนนี้เป็นแข่งคีโอครับวันศุกร์นี้แล้วครับ
เอาหนุ่มคลีโอ
ครีโอ
ใช่ครับ
ครีโอ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ทางนั้นล่ะคะ
ค่ะ
ของผมกีฬาแห่งชาติที่โคราชครับกลางเดือนหน้า
อ๋อครับ
อ๋อโอ
ที่จะถึงนะครับ
ก็ขอ้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ตื่นมาคุยกับเราค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะโชค
ครับ
ะ
ดีค่ะ
กดสิกดเลยกดตรงนี้ subscribe ตรงนี้เราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลย
ตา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 ตื่นมาคุยตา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  ตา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 ตื่นมาคุยตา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  ตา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 ตื่นมาคุยตาตาตา